สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ ลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ อาร์เตต้าขอระบายหลังอาร์เซนอลเสมอลิเวอร์พูลบิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีก โดยข่าวนี้ครับมิเกล อาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลนะครับออกมาเปิดใจหลังเสมอลิเวอร์พูลนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดนะครับผลการแข่งขันก็เสมอกับลิเวอร์พูลไป2-2 อาร์เตต้ากล่าวว่าเราสมควรที่จะชนะในเกมนี้ เพราะเราเป็นทีมที่ดีกว่าเราเสียประตูที่ 2 จากการโต้กลับ ซึ่งเราไม่สมควรเสียประตูแบบนั้น มันน่าผิดหวังที่ไม่ชนะเมื่อคุณมองถึงโอกาสที่เราสมควรที่จะได้รับชัยชนะ เรามีความกล้าหาญและคุณภาพเราครองเกมและเล่นในสิ่งที่เราต้องการได้ในครึ่งแรก เราควรทำประตูได้มากกว่านี้ในครึ่งแรก และพวกเขาก็เล่นได้ดีในครึ่งหลังอาร์เตต้าได้กล่าวไว้ครับ ทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับคอมเมนต์พูดคุยมาได้นะฮะผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับหากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก่อนจากไปครับขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลดูบอลสดดูบอลฟรีตามกันมาได้ครับแอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ